ไปปะล่ะ
เดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บนึง
ไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วยซื้อเนี่ย
โอเคครับ
เก็บ แล้วเนี่ยข้าวลงเขาอยู่นี่
จะไปถือชุดขาวด้วยฮะ แม่บอกละ
ลง อะไรนะ
แม่เขาบอก
ว่า
พ่อให้ถือชุดขาว มีคนนั่งอยู่แล้วเหรอ
กินแล้วไปกินข้าวเดี๋ยวซื้อชุดนักเรียนกัน
โอเคเดี๋ยวผมมาครับ
ได้ เมื่อคืนเจมานอนบ้านผม เมื่อคืนเจมนอนบ้านผม คนนอกสามารถไหว้ครูได้หมดเลยครับผมจะบอกทุกคนนะครับว่า คนนอกเงินเก้าอี้ทำบุญให้วัดใช่ครับผมเงินนะครับผมที่บอกว่าที่เราได้ค่าเก้าอี้มาเนี่ย หักจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับหลังจากหักจากค่าใช้จ่ายต่างๆเราจะเงินถวายวัดนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าแล้วยิ่งวันนี้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยครับยิ่งตื่นเต้นหนักเข้าอีก พี่แนทรอบข้อมือเท่าไหร่คะเอ๊พี่จำไม่ได้น้องปาง พี่จำไม่ได้อะพี่ไม่รู้อะแต่คือ มัน ก็ใหญ่อยู่ น้องเติ้ลกำลังมาครับเมื่อกี้ให้น้องเติ้ลไปซื้อของครับเมื่อกี้น้องเติ้ลโทรมา อยู่ภายเดี๋ยวแวะไปครับขอบคุณครับทุกคนผมจะบอกว่าทุกคนสามารถมาร่วมงานได้หมดเลยนะครับไม่ว่าคนจะเป็นใครมาจากไหนทุกคนสามารถมาร่วมงานได้หมดเลยนะครับแล้วก็ต้องตรงนี้ขอบคุณตรงนี้ด้วยขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่บางท่านนะครับจัดบางด้อมจัดเตรียม food support มาอย่างเช่น food support ในวันที่20นะครับผม ก็ support วันที่20นะครับผมพี่ฉันว่าอะไรครับ ผมรู้สึกว่าพี่แปลกๆนะผมเห็นพี่อยู่นะ พี่รู้สึกไม่ค่อยยินดีกับการงานของพวกผมนะ ขอบคุณครับคุณระบบทิ้งครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไม่พูดแล้วนะเดี๋ยวผมแจกตัวนะสวัสดีคุณพี่ลำไยครับ วัดข้อมือ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับทุกคนมา ใครฝากระบบติ้งมาได้เลยนะทุกคน นี่นะครับวันนี้บอกเลยว่าถ้าถึง 30,000 วิ่งรอบศาลา1รอบแล้วไปวิ่งรอบโบสถ์อีก1รอบด้วย ตอนนี้พี่แนทยังอ่านไม่ได้ครับเพราะว่าพี่แนทเดี๋ยวพี่แนทเข้าไปอ่านนะครับผมเดี๋ยวพี่แนทลงไลน์พี่แนทเข้าไปอ่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณระบบติ้งด้วยครับ แบงค์วัดข้อมือหรือเปล่า เนี่ยแบงค์ร้อย นี่ครับ เหลืออีกประมาณน่าจะ เนี่ยครับ เพิ่มไปครึ่ง บอกเขาว่าถ้าโอนผิดมาเดี๋ยวให้เดี๋ยวพวกนั้นจะส่งเข้ามาในแชทแล้วเดี๋ยวผมโอนคืนให้เลยส่งเลขบัญชีมาเฉยก็พอ เขาคูวันไหนเอา เวลาเขาคูวันไหนเวลาดิ พี่แนทพับอะไรครับ ต้องแบงค์พัน อ๋อก็น่าจะประมาณนั้นครับประมาณนี้ปะ ผมทำไม่เป็นน่ะผมไม่เคยทำเนี่ยครับน่าจะแบงค์พันนะครับแบงค์พันน่าจะพอดีครับ แบงค์พันรอบพอดีครับ ขอบคุณระบบติ้งครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา ร่วมก็บอกทุกคนเลยนะครับทุกคนสามารถมา ร่วมงานกันได้นะครับ ร่วมงานกันได้นะครับผม
อีดีกีดีเกดีเอ
อีกไอ้นะ
รู้ว่าผมร้องเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง กินแล้วเหรอ
กินแล้วกินแล้ว เคย DM มาเดี๋ยว DM มาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่นะจะเปิดเข้าไปอ่านนะครับ DM มาอีกทีนะครับผมไปแล้วครับไว้คุณสำหรับขอบคุณครับขอบคุณพี่พันไม้สามมากๆครับผม
ครับ
คิดถึงสามนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับกลัวซื้อไปจะหลวม
ซื้ออะไรหลวม
ไม่รู้เขาบอกว่าให้ลองวัดข้อมือ นะครับน่าจะประมาณแบบแบงค์พันนะครับแบงค์พันความยาวน่าจะประมาณขนาดแบงค์พันนะครับ
17ป่ะ18 18 นิ้วไอ้ 18 เซนไอ้18
ประมาณนั้น
เซนเด นิ้ว
หน้าเท่าไหร่อ่ะ
16
16ผมน่าประมาณสัก19ได้ป่ะ ผมใหญ่กว่าเยอะอ่ะเลย
9 20อ่ะ
19 20อะครับข้อมือครับ19 20รักสามนอมาตลอดขอบคุณครับขอให้รักกันไปนานๆนะจ๊ะ รักกันไปนานๆเลยนะ รักกันไปนานๆเลยรอดูนะครับ
ไม่ใครมาเหรอ ไม่ใครมา
อย่างเดี๋ยว หนูกำลังบินกลับจากจีนจะซื้อของไปฝากได้เลยครับน้องปางเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณ FC 3นอด้วยนะครับผมพี่ประมาณ19 20อ่ะหนูข้อมือครับ ศิลปินตื่นเต้น FC ก็ตื่นเต้น
มีใครไม่รู้ติ้งมาร้านนึงครับ
เฮ้ย100 เดียว ถ้าล้านหนึ่งนี้ตกใจนะ
ตามไม่ดีครับ
ล้านหนึ่งนี้กระโดดเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเขาสมมติว่าร้านหนึ่งเดี๋ยววัดในแต่ร้านทำไม่เสร็จใช่ไหม ข้างบนนะเดี๋ยวผมแจ้งหัวหน้าโดดลงมาครับสมมติได้ใช้ในร้าน
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเผื่อได้ตกใจนะเดี๋ยวแก้บนนะอย่างนี้ถ้าได้ล้านหนึ่งให้วัดแสนนึงเลย
สาธุครับ
สาธุถ้าสมมติว่าได้ล้านหนึ่งนะมีติงเข้ามาล้านหนึ่งอะถวายวัด100,000เลย อยากไปร่วมงานต่อไปด้วยไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดแล้วครับคุณครับวันนี้กลุ่มปิดแบบลั่นมากกลุ่มปิดแบบติดมาก
ก็นี่แหละ
เราไม่ spoil ว่าใครเกี้ยวใครนะแต่ว่าเรา spoil ว่าสนุกมาก
งานนี้ผม spoil ได้ไหม
อ่ะ spoil นะเอาละ
ผมเกี่ยวกันนะครับ
อย่าเล่น
เงินนัดตัวนะผมเป็นตัวภาพ
คุณ นุ้ยจะเล่นกับระบบนะครับโอ้ยถ้าได้ล้านหนึ่งก็ทำบุญแสนหนึ่งจริงครับขอจริงครับสวัสดีคุณพี่มารีสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องได้ค่ะ1 ล้านอุ้ยสาธุครับขอให้ได้จริง
ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปที่เพจ เอเคคณะรุ่งฟ้าเกษดาบารมีครับแล้วก็ทักเพจไปเลยครับ
นี่เลย
ครับ
ขาวขาวอีกแล้ว
นะครับนะคุณฟังครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าขาวอีกแล้ว สวัสดีครับ เจมส์เกี้ยวกับแนทนี่ฮาเลยนะ
เตรียมรอไว้แก
สายวายต้องมานะเจมส์นี่เราจะเป็นลิเกสายวายกันแล้วใช่ไหม ชอบคนนี้เวลาอยู่ด้วยกัน เสื้อขาวมาเอาแกะเนี่ยเป็นไหมพอดีว่าเจมมาขาวมากขาวมากขาวมาก หล่อแพ็คคู่ขอบคุณครับ
ยังงานไม่ได้แต่รอในกลุ่มปิดอ๋อโอเคครับมาเลยครับ
นี่ถ้าผมตั้งฉายาไว้อย่างนึงคุณคนเรียกคุณแน่เลย
อะไรเหรอ
พระเอกตัวหอม
เมื่อกี้ ผมมา ไปตักกับข้าวใช่ปะ
เออ
แม่ทำกับข้าวน้องเจมส์ตัวหอมจริงด้วย <laughs> น้องเจมส์ตัวหอมมาแต่ไกลเลย
เออพระเอกตัวหอมจอมพลเนี่ยหอมจริงคนเนี้ย คอนเปิดกี่โมง สองทุ่มครึ่ง ครับ ซีน่าใส่เสื้อขาวออร่ามากไม่ใช่พี่แนทนี่พี่เจมส์ พี่เจมส์เขาขาวมาตั้งแต่กำเนิดครับแม่เขาเป็นคนจีนครับ แม่พี่เจมส์เขาเป็นคนจีน อายเขาหอมกันหอมดมเฉยๆ แอดเขินหอม <laughs> พี่นุ้ยยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่นครับ พี่แนทกินข้าวหรือไหมอร่อยครับพี่เกมมายัง หอมจ้าแต่ผมหอมกว่า ผมก็ไม่ยอมหรอกในเรื่องหอมอะ แต่ผมก็ไม่ยอมหรอกในเรื่องความหอมผมก็ไม่แพ้กันหรอก คู่จิ้นคู่ใหม่บ้านบารมีขอบคุณครับ ไหว้ครูที่วัดปากแรดครับเป็นนักคือที่หนึ่งในใจขอบคุณครับสวัสดีครับพี่นาเจมส์สวัสดีครับพี่ดีไหว้ครูรัศปากคาไลฟ์ครับ หอมจ้าโนออนมาถึงไหนแล้วนะโนออนไปซื้อของกันครับขอบคุณระบบติ้งครับทุกคนให้ระบบ